ความงดงามของพระเมรุมาศแม้การก่อสร้างจะยังไม่แล้วเสร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เคล้าโครงต่างๆที่ปรากฏเห็นถึงความสมพระเกียรติเป็นอย่างมากและสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกของคนไทยที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เป็นอย่างดี
พระเมรุมาศก็ดูยิ่งใหญ่สวยงามมากก็อยากจะเห็น พระเมรุมาศที่ยิ่งใหญ่แบบอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกชื่นชมค่ะ แล้วก็ความสวยงามที่แบบเราไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็เป็นสิ่งที่ประทับใจมากในเรื่องของศิลปะที่ ที่ปราณีตบรรจง
รู้สึกใจหายแบบ ยังไม่อยากให้ถึงวัน คือแบบแค่คิดก็รู้สึกว่าแบบมันเร็วเนาะแบบอีกแป๊บเดียวก็จะตุลาแล้วก็คือจะจากกันแล้วจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกแบบ คิดถึง ใครยังไม่มีโอกาสได้กราบ ก็อยากให้มากราบท่านมาขอบคุณท่านสักครั้งหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยของเราน่าอยู่ขนาดนี้ค่ะ สง่าสมพระเกียรติของท่านมากๆแบบ ถ้าเสร็จสมบูรณ์คงเป็นดั่งสวรรค์บนดิน ดีๆนี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใจหายมากเลยค่ะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือนอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็จะเผาแล้วอะไร
ประชาชนที่เดินทางมารอเข้ากราบสักการะพระบรมศพต่างก็ได้ชื่นชมความวิจิตรงดงามที่อยู่ตรงหน้า ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อถึงวันออกพระเมรุถวายพระเพลิงพระบรมศพเดือนตุลาคมจะต้องเดินทางมาเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีเพื่อส่งเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้ายให้ได้
อาจจะต้องมา เฝ้านอนค้างคืน นะคะ เพราะว่า อยากจะมาให้ร่วมพิธีให้ได้ค่ะ
จะชวนกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เลย ปักหลักกันที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารักในตัวพระองค์ท่าน พระองค์ท่าน สอนเราไม่ใช่คำพูดอะคือการกระทำ
มาแน่นอนค่ะ คนไทยทุกคนนะคะก็ต้อง ร่วมมาอยู่แล้ว เพราะว่า คนไทยทุกคนเนี่ยรักรักท่านมากๆอยู่แล้วใช่อยากมาส่งท่านจนถึงวินาทีสุดท้ายค่ะ
ขณะนี้นะคะการก่อสร้างพระเมรุมาศมีความคืบหน้าไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้ระบุนะคะว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายนและในเดือนตุลาคมนั้นทางช่างก็จะเก็บงานประณีตศิลป์เพื่อที่จะเก็บรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้งค่ะ ทีมช่างได้ติดตั้งชานชาลาทั้งสามชั้นจนแล้วเสร็จ ประกอบด้วยพื้น บันได แท่นฐานสิงห์ ฐานเทวดา ไปจนถึงกรุหุ้มเสาเพดาน และชั้นหลังคาด้านบนรวมทั้งบุษบกหอเปลื้อง รวมถึงงานก่อสร้างอาคารประกอบในพระราชพิธี เช่นพระที่นั่งทรงธรรม ศาลาลูกขุน ทับเกษตร ทิม และพระพายก อีกทั้งงานภูมิสถาปัตยกรรมได้จำลองสระอโนดาตไว้บริเวณมุมทั้งสี่ของฐานพระเมรุมาศ สำหรับติดตั้งเขามอและประดับด้วยเหล่าสัตว์หิมพานต์ที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการลงสีของมหาเทพ ซึ่งมีความประณีตและงดงาม หากทุกอย่างแล้วเสร็จคนไทยจะได้เห็นถึงความงดงามยิ่งใหญ่ สมพระเกียรติ แน่นอนว่าจะทำให้ทุกคนได้ภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินไทย สรวิทย์ เสาสิริถ่ายภาพ อโนไทยสกุลทอง เนชั่นทีวี รายงาน